สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสักเกสุวิหรารติกบปีละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพี่ขุสังเคณะสัิงปัญจามเตหีพี่ขุสเตหีทับสัพเพเหวะอรหันเตหีท่าสหิจะโลกธาตุหีเทวตาเยบุเยนาสานิปติตาหอนติพระควันตาพระควันตังทัศนายาพี่ขุสังคัญจะอตโคจะตุนนางสุธาวาสะกายิการนางเทวานางเห เอเตทะโหสิอะยังโคพระขวาสกเกสูวิหรารติกบปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขุสังเคนาสัทิงปัญจมเตหีพี่ขุสเตหีสเพเหวะอริหันเตหีท่าสาหิจารโลกะทาตุหิตเทวตาเยพุยเยนาสานิปนติตาโหติพระคาวันตังทัศนายาพี่ขุสังคันจะยานูนามายามปิเยนาพระขวา เตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระควาสันติเกปัจเจกคาถาภาเสย,ยามาติอัตโคตาเทวตาเสยญาถาปีนามะพระละวาปุริโสสัมมัญชีตังวาภาหังภาษาเรยะภาษา,าริตังวาภาหังสัมมินเชยยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาระหิตาพาตาระควาโตปะปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทาตาวาเอกมันตังต อถังสุเอกมันตงังทิตาโขเอกาเทวตาเทภะควโตสกเกสันติเกอีมังคาถัางอภาสิมหาสมโยปะวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอีมัง <c oughs> ธรรมมาสมายังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาถัวปราเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาถัางอภาสิตัตตาพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิ่ะเหตวาอินทริยานิลัขันติปันทิตาติอรโคปราเทวตาระควาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติอัตโคปร,ราเทวตาพะควาโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคาตาเสนาเตขมีสันติอาปะอปะอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะรีปุเรสันติติอัตโคพะควาพิขูอามันเตสิเยวุยเยนะพิขเวทาศส,าสุโลกทธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนายะพิกุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอตีตามททนานัอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานางังเอตัปรามาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสรย่ญญาหาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามัตตภูตะ <c oughs> อนาคตามัทานางัง ราหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานังเอตปาระมาเยว,วะเทวตาสานิปติตาพระวิสันติเสยญาถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานาังนามานิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายาน,างน,าานัสสาาานางนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานาสิกะโรทะ ภาสิสามีติเอวามพันเดติคูเตพิขูพรวัตโตปจาโซสูงพควาเอตาทะโวจะสิโลกะมนุกสามิยาฐาภูม,มาตัทธสิตาเยสิตาขิริขภรังปะหิตาตาสมาหิตาปูถูสีหาว่าสัลีนาโลมะหังสาพิสามพุโนโอโทาตะมณะสาสุทธาวิปสัสน,นะมา,นาวิลาพินโยสะเจ พินโยปัญจะสเตยตาวาวเนกปิลวัทเวอะตะโตอามันตายิสัทธาสาวเกศาสนีระเตเทวากายาภิการตาเตวิชานาทาพิคโวเตจะอาตัปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาส,าสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุาาาสานาทสนังอเปเกสตะมัทขุงสหสังอาทาสตริง สตังเอเกสหาสานาังอมนุสานะมัทสูงอเปเกนันตะมัทขงที่สาสภาพู้ตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะปะวัคคิตวานาจักุมาตาโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชาณธา,าพิขโวกิตายิสามิฮิริหิขิราหิอนุปุพโส ส,ううสัตตสหัสาวยาขาภูมิมากปพีละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขูนางสมิติงว่านางชาสหัสสาเหมาวตายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขูนางสมิติงว่านางสาราคิตาติสหัสายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานา อภิการมุงพี่ขูนางสมิติงว่านางอิเจวาโสระสหัสยาขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงพี่ขูนางสมิตติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายาขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงพี่ขูนางสวิติงว่านางกุมพี่โรราชาคาฮิโกเวปุลส萨นิเวสนางพินโยนางสหสส หัดสังยาขานางปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาข้าฮิโกโซปาคาสมิติงว่านางปุริมันจาที่สังราชาท่ตารโถภาษาสติคันทพานางอาธิปฏิมหาราชายสาสัตโสปุตตาปิตาสาพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสาสัตโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางท่าขีนันจาที่สังราชาวิรุณโหตับภาษาสติ กุมพันธานาังอาธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาปีตสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสสิโนโมธมานาพิการมูพิขูนางสม,มิติงว่านางปัจชีมันจะที่สังราชาวิรูป,ปโคภาษาสตินาคานาังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสาภาโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขูนางสมิติงว่านางอุตรันจะที่สังราชากูเวโรตปะสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปีตาสาพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสสิโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านาง ปุริมะที่สังท่าตะระโถท่คีเน,นะวิรุณหะโกปาชีเมนวะวิรูปโขกูเวโรอุตรังที่สังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาท่ทันล,ละมานาอัถังสุวันเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทามายาเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินทุ กินนู้คันทุนี่คันทุจะปะมาโอปะมาโทโอปะมันโยจะเทวะสูตโตจะมาตาลิจิตเตเสโนจะขับคันทัพโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจะสีโขเจวะติมพารูสุริยาวัชสาเอเตจันเยมจะมหาจะราชาโนคันทภพ,พาสหราชุพิ โมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านงางอาทคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตาัชากากัมพราะาสะตราอาคูปายาคาสหญา,าติพิยามุนาทัตรา,าจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานางเยนาคาราเชสหาสารันติที่พาที่ชาปขิสุวิสุทธะาจาักขู เวหายะสาเตวะณะมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติเสตะเตสะนามังอะยันตะทานาคาราชาณามาสิสุปนาโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตตวะยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธัง <c oughs> ชีตาวชิรหัตเถนะสมมุทังอสุราสิตา พาตาโรวาสะวัเสเตอิทิมันโตยาสาสิโนกาละกัญชามหาพิสมาสุราธานาเวขาสาเวปาจิติสุจิติตจะปะหาราโทนมุจีสหะสตันจะพาลิปุตานางสัพเเวโรจะนามกาสันในหิตตวาพาลิงเสนังพาหูพัทธมุปาขามมงสมโยธานิพัทันเตพัทันเตพี่ขูนางสมิตริงว่านาง <c oughs> อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาหุเทวายะสสิโนท่าเสเตท่าสทา,ากายาสเพนานะัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสาหะลีจะอาสะมาจะทุเวยะมา จันทสูปณนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิตานัคขติยานิปุรคิตาวาอาคูมันทวลาหกาวาสูนางวาสาวโศเศธโสาปาฆาปุรินทโทท้าเาสตทัสทากยาสเพนาน,นตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสสิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านัง อะฐาคูสาภูเทวาชะละมคิสิขาริวะอริทากาจะโรชาจะอุม,มาปุภะนิภาสีโนวรุณาสหาธรรมาจะอจุตานจะนิเชากาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสีโนท่าเสตเทถท่าสะากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสะสีโนโมทมานาพิกามุมพิกูนางสมิติงมะนัง สมานามหาสมานามนุษสา,ามนุษย์สุดตมาคิธทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยเจจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปาราคาอาคูเทวายสาสิโนท่าเสเตท่าสะทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนังสมิตติงว่านาง สุกะกะรุมหาอรุณาอาคูวะเวคะนัสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตาหาราคาชามิสกาจะยาสสิโนทะน่ายังอาคาปชุนนโยทิสาอวิวัสติท่าเสตท่าสถากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาพิกามุง พี่ขูนางสมิติงว่านางเคมิยาตุสิตายามากักาจะยาสสิโนสัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาถาคูปรานิม,มิตาท้าเสตทัาสธากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสสิโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านาง สัทเทเตเทวะนิกายาสเพนานตะวันโนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทิสะทิสาสหะปะวุฒะชาติมะขีลังโอคตินะมะนาสวังท่าเขโมฆะตารังนาคังจันทวังอศสิตาติตังสุพรหม,มามะระสุสุพราม,มาปรามาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะ สันนางกุมาโรติสโสจะสโสปาฆ่าสมิติวานางสหัสสะพรมมามโลกานางมหาพราม,มาพิติทติอุป,ปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสาสัิสโสทะ,ะเศรฐอิสราอาคูปจเจก,กะวะสะวะติโนเตสันจะมาชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภะพิการเตอภิกันเต,นตสินเทเทเวสพรามเก มาราเสนาพิกามิกปัสสะกัรหัส,สะมันที่ยังเอถะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธะมาทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุลจะมุลจิตะโกจินังอิติตัทะมหาเสนโนกันหะเสนังอเปสยิปานานิตละมาหัจจะสรังกตวานะเพราวังยะถาปวุสโกเมโค ะนายันโตสุวิชุโกตทาโสปัปจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจะสพังอภิญญา่าวะวะขิตวาน่าจะกุมาตาโตอามันตยี่สถาสาวเกศาสเสนราเตมาราเสนาพิการตาเตวิชานาถาพิขวโวเตจะอาตาปะมะกรุงสุตวาพุทธะศาสานางังวีตราเเคหิปากามมงเนสังโลม,มปีอินเชยุง สัพเพวิชิตตสังคามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเทหิสาวกาเตชาเนสุตาติ